การดูแลชุมชน โอ้ย บ่เป็น มันสิไปทั่วทีป เดี๋ยวมันสิไปก่อน ผมทำบ่เป็นครับคุณแม่ ทำไฮไลท์ หรือก่อนท่านจะไลฟ์สดอะ ทำไฮไลท์บ่ หรือจั่งใด เมื่อก่อนเคยเฮ็ดอยู่ ตอนนี้ทำบ่เป็นแล้ว มันหลงแล้ว ทำไฮไลท์ด้วยว่าซั่น เขาจะได้เข้ามาดู โอ้ ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่แนะนำสิ่งดีๆ เนาะ ผมก็บ่ค่อยศึกษาเรียนรู้ปานใด แต่เมื่อก่อนเคยกดไปแล้วถืก มันเป็นไฮไลท์ ลองจิ้ม ลองดู จิ้มตรงไหนครับ จิ้มตรงไหน จิ้มบวกหรือเปล่า เราก็จิ้มไม่เป็นอีกเนาะ ถ้าจิ้มตรงที่บวก มันก็บอกว่าเริ่มโพสต์ โพล ใช่ ไม่ใช่ เพิ่มโพล ถามชุมชนไม่บังคับ เพิ่มตัวล็อก อันนี้ก็ไม่ใช่ กดออกดีกว่า ผมทำไม่เป็น หรือว่าแชร์ ไม่ใช่ แชร์ก็ไม่ใช่ ทำไม่เป็นครับคุณแม่ ทำไงดี พอได้แล้วก็ค่อยไปหลังบ้าน ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวผมสิลองทำดูครับผม ลองจิ้มดู เขาจะได้เข้าไปดู แม่น แม่น แม่นครับ ถูกต้อง เออ ต้องทำไฮไลท์เนาะ โอ้ย ขอโทษนำหลายๆ กดเป็นสาธารณะ โอ้ ครับ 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 กดเป็นสาธารณะ คนจะได้เห็นแบบทุกที่ทุกทาง จะมีสี่เหลี่ยมตรง โอ้ เบิร์ด ผมลองกดเบิ่งตรงนี้ สี่เหลี่ยม บันทึกไฮไลท์วิดีโอแบบ โอ้ เดี๋ยวผมลองดู บันทึกไฮไลท์แบบ เดี๋ยวนะ จึงจะเริ่มไฮไลท์ 1 นาที กดตรงไหนดี ต้องมีวิดีโออย่างน้อย 1 นาทีจะเริ่มไฮไลท์ได้ โอ้ ต้องมีวิดีโอ 1 นาที ปักหมุดข้อความ จะมีสี่เหลี่ยม อันนี้ปักหมุดข้อความรายงานนำออก ผู้เขียนข้อความกิจกรรมในช่อง กดตรงสี่เหลี่ยมถูกแล้วคุณแม่ถูกแล้ว แต่มันบอกว่าต้องมีวิดีโออย่างน้อยต้อง 1 นาที ต้องมีวิดีโอที่ยาวกว่าน้อย 1 นาที จึงจะเริ่มไฮไลท์ โอ้ ก่อนจะลงทุกครั้ง ก่อนจะลงทุกครั้ง คือลงคลิปวิดีโอหรือว่าคลิปไลฟ์สด ต้องทำไฮไลท์ 1 นาที โอ้ ไฮไลท์หน้าคลิปใช่ไหม ทำไฮไลท์หน้าคลิป จะเปิดเป็นสาธารณะ ขอบคุณครับที่แนะนำสิ่งดีๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาเชือกฟางมัดกระสอบข้าวก่อน โอ้ ครับ ครับ ทำไฮไลท์หน้าคลิปใช่ไหม หน้าคลิป ก่อนเราจะลงต้องทำไฮไลท์ ต้องใส่เทคนิคในการตัดต่อ เดี๋ยวผมต้องเรียนรู้หลายๆ อย่างแหละ ผมก็ประสบการณ์ยังน้อย คุณแม่ ประสบการณ์ยังน้อยอยู่ ก็มีหลายท่านหลายช่องที่เขาดังนะ ที่เขาแบบคลิปเขาปัง เขาจะมีลูกเล่นต่างๆ นี่ผมก็ทำแบบง่ายๆ อ่ะ ทำง่ายๆ หรือแบบไม่เป็นนั่นแหละ พูดตรงๆ พูดแบบดื้อๆ นั่นแหละ ข้าวก็ นี่ข้าวน่าจะเป็นข้าวปลาย มันมีเศษดอกหญ้า เศษกิ่งมงกิ่งไม้ เศษหญ้าก็มี ที่มันลงน้ำตามหลังนี่ นี่ดิ โอ้ ลุยยาว ลุยยาว แบตผมใกล้จะหมดแล้ว <laughs> คุณแม่แก้วเกษตรมือใหม่ เมื่อก่อนผมเคยเข้าไปเยี่ยมตอนคุณแม่ไลฟ์สดอยู่นะ หรือว่ายังไง ก็นานแล้ว นานแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปดูเนาะ ต้องขอโทษหลายๆ เดี๋ยวจะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้เด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับมื้อนี้ที่เข้ามาให้กำลังใจลูกๆ FC ทุกท่านเนาะ น้าดอนไปไสแล้วเนาะ ไปกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ เดี๋ยวบ่าวรอน channel ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิเอาข้าวไปส่งลูกค้า แล้วก็สิหาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ มื้ออื่นก็ยังบ่แน่ใจว่ามื้ออื่นสิได้เดินทาง สิได้เดินทางไปพุ้นแล้ว ไปขุดทองอยู่บ่อแร่ทองคำเซโปนพุ้นแหละ กดเลยค่ะว่าซั่น กดตรงไหนเนาะบัดนี้ อย่าลืมกินข้าวนะว่าซั่น ตรงเวลาครับ ครับ